20 กว่าปีก่อน สภาพน้ำเน่าเสียสีดำในคูคลอง ดูจะเป็นภาพที่ชินตาสำหรับคนกรุงเทพ เพราะน้ำเน่าเสียเป็นสาเหตุสำคัญนำมาสู่ปัญหาสุขภาพของประชาชน วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2528 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสภาพน้ำตามลำคลองในแถบกรุงเทพ และทรงมีรับสั่งให้เร่งแก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วน เหตุนี้จึงเป็นที่มาของทฤษฎีน้ำดีไล่น้ำเสียขึ้น โดยอาศัยหลักการใช้น้ำคุณภาพดีช่วยผลักดัน พร้อมทั้งเจือจางน้ำเสีย โดยอาศัยแรงตามธรรมชาติทั้งน้ำขึ้น น้ำลง และแรงโน้มถ่วงของโลก แนวทางแรก โปรดให้เปิดประตูระบายน้ำเวลาน้ำขึ้นเต็มที่เพื่อรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากนั้นจึงผันน้ำเข้าสู่คลองต่างๆ ให้ผลักหรือเจือจางน้ำเสีย ก่อนจะระบายออกในช่วงน้ำลง แนวทางที่ 2 เกิดขึ้นขณะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรบริเวณปากคลองเปรมประชากร ทรงโปรดให้ขุดลอกคลองเปรมประชากรบน เพื่อกักเก็บน้ำคุณภาพดีไว้ใช้ ผลักดันน้ำเสียในคลองเปรมประชากรล่างต่อไป ทฤษฎีน้ำดีไล่น้ำเสียนี้ไม่เพียงเป็นวิธีบำบัดน้ำเสียอย่างง่ายเท่านั้น แต่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะอาศัยแรงธรรมชาติ จึงไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน